สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอาจารย์เก่งเสริมชีวิตที่ช่อง YouTube 365 ศาสตร์เสริมชีวิตนะครับ ช่องดีๆนะครับที่มีสาระเรื่องการเรียนวิชาในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของบทวิเคราะห์คำทำนาย ซึ่งจริงๆท่านที่สนใจนะครับ นอกจากจะเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วรบกวนนะครับ กด Subscribe กดติดตามแล้วกดแชร์ให้ด้วยจะยิ่งดีนะครับสำหรับให้คนรอบข้างเราที่ชอบเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงวิชาอังคะวิชาธาตุกันต่อในเรื่องของแผนธาตุอดีตกรรม ครั้งที่แล้วเราพูดไปถึงแผนธาตุอดีตกรรมแถวที่ 1 ไปแล้วนะครับ มีพระคาถาอัตตะหินะทนังปิตา มาตา โภคา และมัชชิมานะครับ วันนี้เรามาเรียนแผนธาตุอดีตกรรมแถวที่ 2 กันนะครับ ว่ามีพระคาถาอะไรบ้างนะครับ พระคาถาแรกเป็นพระคาถาที่เรียกว่าตนุนะครับตนุ กะดุมพะ สหัชชะ นะครับ แล้วก็พันธุ ปุตตะ อริ และปัตตนิ พระคาถาแถวที่ 2 นี้นะครับ ตัวแรกจะคล้ายกันนะครับ แถวที่ 1 บอกอัตตะใช่ไหมครับ เป็นความคิด แต่แถวที่ 2 ตนุแปลว่าการกระทำนะครับ เพราะฉะนั้นในแถวที่ 2 เรามาสรุปพระคาถาคร่าวๆกันนิดนึงนะครับ พระคาถาที่แถวที่ 2 นั้นตนุแปลว่าการกระทำของตัวเอง กระดุมพระแปลว่าการเงินหมุนเวียน รายรับรายจ่ายหมุนเวียนประจำวันนะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อมิตรสหายเพื่อนฝูงพี่น้อง พันธุแปลว่าวงญาติก็ได้เป็นพ่อแม่ก็ได้นะครับ เป็นบ้านเป็นรถเป็นสถานที่ทำงานได้นะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารความรักนะครับ ความรักใหม่ๆโชคลาภลาภลอยเป็นได้เลยนะครับ อริแปลว่าการวิ่งเต้นอุปสรรคนะครับ หนี้สินนะครับ แล้วการถูกเอาเปรียบนะครับ ก็เป็นอริได้นะครับ สุดท้ายปัตตนิแปลว่าคู่ชีวิตคู่ครองคู่พันธสัญญาหุ้นส่วนนะครับ เพราะฉะนั้น เรียนรู้พระคาถาย่อๆแบบนี้แล้วนะครับ ได้2แถวอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยววิธีการจัดวางนั้นจะเป็นอย่างไรเรียนรู้ไปทีละ step นะครับ แล้วท่านจะสนุกกับวิชาอังควิชาธาตุนะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับในเทปหน้านะครับกับอังควิชาธาตุวันนี้ขออนุญาตกลับลาไปก่อนสวัสดีครับ